สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาทัศนศิลป์เรื่องของความขัดแย้งของสี หรือสีคู่ตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าภาพที่ครูเอามาแสดงไว้นะครับ ทางด้านซ้ายมือของนักเรียน เราเรียกสีพวกนี้ว่า สีวรรณะอุ่นนะครับ ส่วนทางด้านขวามือเป็นสีวรรณะเย็นนะครับ ซึ่งสอง สองวรรณะเนี้ยถ้าเราเอาสีมาผสมมาบวกกันหรือสร้างงานในภาพนะครับ หรือสร้างภาพที่ใช้สีต่างกันเนี่ยเราเรียกว่าความขัดแย้งของสีนะครับ ซึ่งความขัดแย้งนี้เราเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเอาไปเพื่อแสดงเพื่อสร้างภาพให้มีความเด่นขึ้นนะครับ อย่างเช่นธงชาตินะครับ หรือภาพสิ่งของที่เป็นวัตถุสิ่งเดียวชิ้นเดียว แล้วเราจะทำพื้นหลังนะครับ ก็ควรที่จะใช้สีที่มันตรงกันข้ามกัน หรือขัดแย้งกัน เพื่อให้ภาพของเรามีความเด่นขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ จากภาพนี้นะครับเห็นไหมครับว่าสีที่ระบายพื้นหลังกับสีที่ระบายภาพวงกลมคนละสีกันนะครับ และก็คนละโทนสีกัน คนละวรรณะกัน ซึ่งจะทำให้ภาพนี้ครับมีความขัดแย้งกันนะครับ ต่อไปมาดูในใบงานของเรานะครับ ในใบงานเนี่ยครับครูมีรูปกลุ่มดวงดาวต่างๆนะครับ ซึ่งมีลวดลายนะครับ มีลวดลายอยู่แล้ว ให้นักเรียนใช้สีที่มีความขัดแย้งกัน หรือมีความตรงกันข้ามกันนะครับ ระบายลงไปในรูปดวงดาวต่างๆนะครับ เช่นในภาพภาพนี้นะครับ ที่ครูเอาเมาส์ชี้เนี่ยครับ ส่วนนี้นักเรียนอาจจะระบายสีหนึ่ง เช่นระบายสีเขียวครับ อีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็ระบายเป็นสีแดงหรือสีส้มนะครับ ลองดูนะครับว่าภาพของเราจะได้สีอะไรบ้าง แต่ขอให้เป็นสีที่มีความตรงกันข้ามกัน หรือมีความขัดแย้งกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับงานทัศนศิลป์ครับ